ดาวอังคารเทพแห่งสงครามปะทะดาวเสาร์ประธานฝ่ายบาปเคราะห์จะส่งผลอย่างไร และสี่ลัคนาราศีที่ต้องระวังจะมีลัคนาราศีอะไรบ้าง ทิ้งท้ายด้วยสองวันเกิดที่ต้องระวังหลังจากนี้ รวมถึงวิธีการสะเดาะเคราะห์ให้หนักเป็นเบาเป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะเป็นการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยในระบบสิบลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรที่ใช้กันทั่วไปนะครับ และมีความตั้งใจอยากเห็นคนไทยทุกคนดูดวงอย่างมีความรู้และเข้าใจ หลักการดูดวงที่ถูกต้องไม่งมงาย และนำไปใช้ได้จริงนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ มีคำครูท่านว่าไว้นะครับ ดูกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะครับ ถ้าดูโทษดูทุกข์ให้ทายเสาร์ เมื่อสองดาวนี้ได้โคจรมาเจอกันนะครับ หรือทำมุมถึงกัน จะส่งผลให้เกิดโทษเกิดทุกข์นะครับ ที่ค่อนข้างรุนแรงและรวดเร็ว เหตุเพราะดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมนะครับ และได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งสงครามหรือดาวสีเลือดนะครับ จัดเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ให้ผลเร็วและรุนแรงมาก โดยเฉพาะถ้าได้เข้าคู่กับดาวใหญ่บาปเคราะห์ให้โทษด้วยกันแล้ว อย่างเช่นดาวเสาร์นะครับ ซึ่งพี่หมอได้บอกรายละเอียดไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ดูตามลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ ซึ่งดาวคู่นี้จัดเป็นดาวที่ขัดแย้งตามตำนานชาติเวรนะครับ ถ้าได้ส่งกระแสถึงกันเมื่อไหร่ มักจะเกิดความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน เกิดการเจ็บป่วยและอุบัติเหตุอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทดาวคู่นี้เป็นอันขาด และการโคจรครั้งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การให้โทษหนักหรือเบานะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคน รวมถึงดาวตั้งรับทั้ง สิบ ดวงด้วยนะครับ และ สี่ ลัคนาราศีที่ต้องระวังมากๆนะครับ อันดับที่หนึ่ง ยกให้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เพราะดาวอังคารย้ายเข้าราศีกรกฎนะครับ ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลทันทีนะครับ ในมุมเล็งของดาวเสาร์จากราศีมังกรนะครับ ในระยะเวลาเกือบ ห้าสิบ วันหลังจากนี้ อันดับที่สองนะครับ ยกให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เพราะดาวเสาร์จรเข้ามาทับจุดเกิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เมื่อดาวอังคารโคจรเข้ามานะครับ จะส่งผลรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องคนรักคู่ครองต้องระวังให้มากๆนะครับ ที่จะทะเลาะกันอย่างรุนแรงในระยะดังกล่าว รวมถึงด้านธุรกิจโดยเฉพาะหุ้นส่วนจะมีปัญหาขัดแย้งกัน ต้องระวังให้มากๆด้วยนะครับ อันดับที่สามนะครับคือชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เดิมทีมีดาวมฤตยูนะครับโคจรมาทับจุดเกิด และดาวเสาร์เข้าภพองค์เกณฑ์อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ กดดันมาพอสมควร ในช่วงหลังจากนี้นะครับ ดาวอังคารเข้าทำมุมเล็งดาวเสาร์นะครับ ส่งผลถึงจุดเกิดทำให้เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานจะสร้างแรงกดดันและความอึดอัดเพิ่มมากขึ้นนะครับ อยากให้มีสติและวางแผนให้ดี และก้าวผ่านช่วงเวลากดดันแบบนี้ไปให้ได้นะครับ อันดับสุดท้ายนะครับเป็นชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ถูกดาวมฤตยูเข้าเล็งจุดเกิด ดาวเสาร์จรเข้าภพพันธุนะครับ และดาวอังคารเข้ามาเสริมทัพในภพกัมมะ ต้องระวังเหตุผิดพลาดจากเรื่องงานและญาติพี่น้องเจ็บป่วยแบบกระทันหันนะครับ ในภาพรวมคือเหตุร้ายต่างๆ มักจะเกิดขึ้นโดยมีชนวนเหตุมาก่อนหน้านะครับ ถ้าทุกคนรู้และเข้าใจดวงชะตาตัวเองนะครับ จับสัญญาณต่างๆที่บอกเราล่วงหน้า จะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญต้องมีสติและคิดวางแผนให้ดีนะครับ เพราะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นไม่เกิน ห้าสิบ วัน ที่สำคัญมากๆต้องระวังนะครับสำหรับคนที่เกิดในสี่ลัคนาราศีนี้ ซึ่งเกิดในวันอังคารและวันเสาร์นะครับ อายุย่างตั้งแต่ สิบเอ็ด ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเก้า ปี สามสิบแปด ปี สี่สิบเจ็ด ปี ห้าสิบหก ปี หกสิบห้า ปี เจ็ดสิบสี่ ปี แปดสิบสาม ปี และ เก้าสิบสอง ปีนะครับ จะเป็นช่วงที่ตกปีเคราะห์พอดีนะครับ ซึ่งจะส่งผลรุนแรงและรวดเร็วกว่าเดิมมากขึ้นนะครับวิธีการแก้ไขดวงชะตาในช่วงที่มีเคราะห์นะครับ พี่หมอแนะนำแบบนี้ เลือกตามอัตภาพที่สะดวกเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ทำบังสกุลตายบังสกุลเป็นนะครับ วิธีนี้เป็นการสะเดาะเคราะห์ได้ดีมากนะครับ นัยยะสำคัญคือตายแล้วเกิดใหม่ จะมีบางวัดนะครับที่ทำได้ต้องลองหาดูในพื้นที่จังหวัดที่เราอยู่นะครับ จะช่วยได้ดีมากๆ อย่างที่สองนะครับ ให้ทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับ แนะนำให้กราบสักการะพระปางมารวิชัยนะครับ หรือพระปางสะดุ้งมาร ซึ่งเป็นพระปางปราบมารนะครับ ใช้ในการสะเดาะเคราะห์ได้ดีมากๆ รวมถึงการสวดมนต์นะครับ บทคุ้มภัยต่างๆ ที่พี่หมอจะใช้เป็นประจำนะครับ คือบทชินบัญชร ครอบคลุมและแคล้วคลาดได้ดีที่สุดเลยนะครับ และการแก้ไขดวงชะตาอันสุดท้ายนะครับ พี่หมอใช้การเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นการแก้เคสสะเดาะเคราะห์ที่ได้ผลดีเช่นกันนะครับ ที่พี่หมอได้แก้ไขมาส่งผลดีมากๆ ถ้าได้ติดตามใน เฟซบุ๊ก ของพี่หมอนะครับ พี่หมอลงเคสที่เปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตเปลี่ยนดีขึ้นมากทีเดียวนะครับ โดยหลักการแล้วชื่อเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดนะครับ และคือตัวตนเราในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะปรากฏในบัตรประชาชนเอกสารสำคัญสำคัญ การสมัครงานรวมถึงลายเซ็นนะครับ ต้องใช้ชื่อเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะครับ และชื่อตามหลักครูแล้วนะครับ สามารถทำให้ดีในเรื่องต่างๆได้เช่นกันนะครับ เช่นเรื่องการเงินการงานความรักรวมถึงสุขภาพ การสะเดาะเคราะห์ทำได้จากการเปลี่ยนชื่อเช่นกันนะครับ ถ้าใครตั้งใจที่จะเปลี่ยนชื่ออยู่แล้วนะครับ ทักมาปรึกษากันได้นะครับ พี่หมอรับเปลี่ยนชื่อสามารถเลือกได้ว่าอยากให้ดีในด้านใดแบบไหนนะครับ ปรึกษากันได้เลย หรือสนใจเปิดดวงชะตาส่วนตัวนะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีสติและไม่ต้องคิดมากจนเกินไปนะครับ เลี่ยงการทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ บริหารจัดการให้ดี คิดไม่ออกก็เปิดดวงชะตาดูนะครับ จะได้มีแนวทางแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกการติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีนะครับ